นี่เราจะพาย่าไปกินอะไรครับ กินอาหารที่คาเฟ่ที่ไหนนะ
เออไม่รู้อะ
กำไมละนาไง
เกาไม้ล้านนา
ป่ะลงบ่ม อ่ะป่ะ
แต่มันชื่อว่าคาเฟ่ลงบ่มอะ
ไม่ล้านนา
เออใช่
พ่อเลี้ยงบิสโต
ใช่เนี่ยมันมีข้างในนะแต่ข้างนอกนี่คือโรงบ่ม
เหมือน
โรงบ่มยาสูบเก่านะแต่เขาปรับสภาพเป็นที่พักและเป็นร้านอาหาร
ทุกวัน
อืม อืมใช่ใช่ใช่เนี่ยสภาพ
แต่ไกลไปไกลมาเหมือนกัน
ธรรมชาตินะ
นี่มันน่าจะรู้ว่าเขา
อืม นี่อืมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเดิมดั้งเดิมเป็นยังไงนะ เข้ามาดูนี่ นี่นี่โรงบ่มเดิมๆนะบรรยากาศเนี่ยมันก็จะเป็น นี่ไงเป็นที่โล่งๆนะ เนี่ยเขาก็จะมีรูๆนี่คือเขาจะเอาไม้เนี่ยเสียบเสียบแล้วก็เอาใบยา แขวนแขวนแล้วอบนะอบให้มันแห้งเนี่ยเป็นยาเขาเรียกเป็นยาสูบเดี๋ยวนี้เลิกไปแล้วนี่ เป็นห้องเก่าตึกนะเก่าไป อืม บรรยากาศนะร่มรื่น ช่วงนี้คือเป็นช่วงหลังสงกรานต์อาจจะไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่า
ผมจะเจที่คน
ก็สบายดีนะอืมใช่เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับผม นะ ไป เดินต่อเราไปอยู่ในห้องแอร์ดีกว่า ก็เลยว่าบรรยากาศ ร่มรื่นนะต้นไม้เสียงจักจั่นเรไรร่ำร้องโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ เยี่ยมจริงๆหัวยั่นแล้วเพราะว่าเราอยู่ในห้องแอร์ <laughs> ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งเราได้ ร้อนก็อยู่ในห้องแอร์จบ โอ้มีควายด้วยมีควายด้วยควายเผือกควายเผือก
ว่าแจ้เออ
เออ ควายเผือก เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้โหนี่ใครบอกร้อนว่าไม่ร้อนเลย ใช่ไหมโอเคเราจะไปร้านอาหารก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคาเฟ่อีกทีหนึ่ง
มันก็เย็นนู่นเลย
ใช่อากาศเย็นๆเออป่ะป่ะเดินทางนี้
เย็นเย็นเย็น
พ่อวันพ่อหลุดดินนะเขามาด้วยกันสีฟ้า
ทางนี้มา ฮะ ใครสีฟ้าเหรอ
เออ
ร้านอาหารจะเป็นด้านหน้าเป็นซ้ายมือนี้
นะ โอ้ยผู้นำผู้นำต้องสีนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาป่ะ เราจะไปตรงนู้นนี่อาหารต้องอย่างนี้
อัน
อ๋อเนี่ยร้านชื่อร้านพ่อเลี้ยงนะ โอเคใช่ใช่ใช่
ก็มีแล้วป่ะ
มันมีแล้วกะลืมลำลึกแล้วโอ้มีแมวด้วยแมว เออเราจะเข้าไปสวัสดีครับผม
เจ้า
แล้วมีไม่เคย
ครับครับ
เรา
โอ้รับรองบ่ฮ้อนแน่นอนสบายแน่นอนซ้ายขวาได้หมดอ๋อตั้ง
เอาแม่ไว้มา เจ้าเจ้า ได้ค่ะ
อ๋อได้หมดอ่ะมาตั้งเพลงกันได้ โอเค โอเคมาเอามา
มีหลายเจ้นเลยล่ะ
เสร็จแล้วนั่งโต๊ะนี้ดีกว่า อ่านี่นี่นี่มาเนี่ย
เจ้านั่งตรงนี้ได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นสั่งจะเป็นลูกนะคะ
เออนี่นี่มา
ค่ะ
โอเคมานั่งโต๊ะนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นคอมบูชาค่ะ
ไม่เอาน้อยเดียวแล้วแม่
เจ้านี่แม่กินนี่มันไม่ใช่เมาแม่จ๋าลูกมากินแล้วโล่ง
เออ มันเป็นระบบลำไส้
สดชื่น
อ่าลองชิมดูอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าน้ำมะเกียงเนาะ
เจ้า เจ้า
น้ำมะเกียงระบบลำไส้อ่ะ
ใช่ค่ะเจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปกลุ่มนี้ก็ได้นะคะ
ชิมสักหน่อยหนึ่ง อืม ได้ได้ได้
กับชายเขามันเป็น
อื
ได้
ม
รสชาติจะซ่าหน่อยค่ะแต่นี่คือเป็นธรรมชาติ
อ๋อเหมือนใส่โซดาเนาะ อืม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 วันนี้เรามากิน ร้านอาหารโรงบ่ม ก็ไม่ละนานะฮะโรงบ่มยาสูบเก่าเนาะ
ยื้อยื้อมันหัวจับ
อืมนี่พาแม่อุ้ยมากินข้าวเนาะพาแม่มากินข้าว โอ้วันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นไวน์นะอันนี้น้ำมะเกียงฮะ
มันรู้ว่ามันเท่ากินไว้นะ
สมุนไพร อืมแล้ว นี่อันนี้ต้มยำไก่ใบมะขามบอกไม่รู้กินแล้วโล่งคอสมุนไพรนะ
อร่อย
โอ้อันนี้อะไรนะปลาสเต็กปลาอินทรีใช่ไหม
ใช่สเต็กแฟนซี
สเต็กปลาอินทรีนะ
ลองชิมอันนี้มันเป็น appetizer
อื ม
เป็นไงย่าอร่อย
ย่าบอกลำไหม
อร่อยใช่ปะ ลำไหม
ลำย่าบอกลำ นี่ย่ากระดกไวน์เอ้ยไม่ใช่สมุนไพรไปแล้ว
อันนี้ทานทาน ทานทานมันติดเลย
ขึ้นไปถ่ายทำบรรยากาศข้างบนนะเป็นยังไงนะ โอ้มีจักรยานเก่าเลยเนี่ยเก็บไว้ สภาพข้างบน เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย โอ้ แบบเก่าๆโบราณเลยนะ โอ้คนนี้สังกะสีเก่าเนี่ยเนี่ยต้องกดเข้าไปนะ โอ้มันเป็นร้านสภาพนะคล้ายๆเหมือนว่า มากินได้นะข้างบนนะ อ๋อนี่ก็จะเป็นห้อง อีกห้องหนึ่งนะ อ๋อหลายห้องมีหลายห้องนะ สภาพบนก็เป็นไง อืม มันก็จะมีระเบียงออกไปข้างนอกนะ อ๋อนี่ฮะบรรยากาศข้างนอกนะ โอ้โชคดีร้อนอยู่ เนี่ยมันเป็นโรงบ่มเรือเก่านะ สภาพ อ๋อนี่นี่อีกมุมหนึ่งนะ โอ้ โหธรรมชาติมากเลยนะ เสียง โอ้ตู้เก่าๆเขาเนี่ยของเก่าๆเก็บ อืมดูโบราณนี่นะ เก่าเก็บเก่าเก็บ โอ้ร้อน บรรยากาศ ดั้งเดิมโบราณโบราณ สภาพ